สวัสดี ที่นี่มีบริการตามหาความรักให้ท่านด้วยนะ สนใจหรือเปล่า ข้าไม่ได้ล้อเล่นหรอกนะ กับ Ghost Story น่ะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้อาชูด้วยนะ เพื่อให้ข้ามีกำลังใจทำต่อไป ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ก็รัดเข็มขัดให้แน่น แล้วไปดูคู่มือ และสำรวจฟีเจอร์สุดฮอตกันเลย Ghost Story โปเยโปโลเยนั้น มีฟีเจอร์ที่เรียกว่าเวทีประลองยุทธเลือกคู่ ที่ซึ่งความรักจะถูกกำหนดผ่านการต่อสู้ที่ตื่นเต้นเร้าใจ เมื่อตัวละครเลเวล 30 ขึ้นไป ท่านก็พร้อมที่จะเติบโต และแข็งแกร่ง พอที่จะสู้เพื่อความรักของท่าน เพื่อเข้าร่วม ให้ไปพบ NPC เหมยโป ที่เมืองจินหลิง ที่ซึ่งเป็นที่รวมตัวของจอมยุทธที่มีหัวใจกล้าหาญที่นี่ท่านจะพบกับตัวเลือกต่างๆ เช่น ดูการแข่งขัน เข้าร่วม และขอดูใจคู่รัก เมื่อคุณตัดสินใจแน่วแน่ เมื่อพบรักแท้ของท่าน และอย่าลืมเตรียมพร้อมที่จะลงเงินด้วย 20,000 เงินล่ะ ถือว่าเป็นการลงทุนเล็กๆสำหรับความรักที่แท้จริง หากลงทะเบียนสำเร็จจะมีการแจ้งเตือนส่งไปยังท่าน พร้อมเชิญท่านให้มาที่จินหลิง ภายใน 60 นาที เพื่อพิสูจน์ความสามารถของท่าน โดยผู้ที่สามารถเอาชนะท่านในสนามรบ จะได้รับรางวัลพิเศษ รวมถึงของขวัญพิเศษ และเครื่องรางจากยุคโบราณด้วย หลังจากนั้นท่านสามารถมอบเครื่องรางให้กับผู้ชนะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองก้าวแรกของความรักสุดโรแมนติก และนี่อาจเป็นก้าวแรกสู่พิธีแต่งงานสุดอลังการก็ได้นะ แต่เดี๋ยวก่อน หลังจากที่ท่านได้พบรักแท้ ที่เวทีประลองยุทธเลือกคู่ ท่านสามารถใช้ช่องแชททั่วโลก เพื่อพูดคุย และทำความรู้จักกันให้มากขึ้นอีกด้วย ที่แม้ว่าเมื่อคนที่ท่านรักจะเป็นชาวต่างชาติก็ตาม ต้องขอบคุณการสนับสนุนจากการแปลอัตโนมัติที่จะทำให้ท่านสามารถทำความรู้จักกันได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ท่านยังสามารถเชื่อมต่อกับผู้เล่นจากทั่วทุกมุมโลก ผ่านช่องแชทนี้ได้เช่นกัน ตอนนี้เราก็ได้สำรวจฟีเจอร์ใหม่ที่น่าตื่นเต้น 2 อย่างของ Ghost Story โปเยโปโลเยไปแล้ว ลองใช้เวทีประลองยุทธเลือกคู่ เพื่อค้นหารักแท้ของท่านได้ และอย่าลืมใช้ช่องแชททั่วโลก เพื่อเชื่อมต่อกับสหายจากทั่วทุกมุมโลก หากท่านพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะ อาชูจะกลับมาพร้อมกับเคล็ดลับ และวิธีสนุกๆอีกมากมายในวิดีโอต่อไป หวังว่าจะได้เจอกันในครั้งหน้านะ